สังเกตค่ะ เห็นความผิดปกติในหลากหลาย หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมันทำให้ประชาชนรู้สึกไม่สบายใจมาก วันนี้ได้ ที่ค่ะ ที่ หนูก็เลย มาติดตาม เรื่องของเราว่ายังมีความปกติอยู่ไหม เรียกร้อยมา หลังจากที่หนูได้มาถึงเนี่ยก็เลยเห็นว่าบางทีเนี่ย ไม่มีการเก็บ
ต้องบอก
แบบถูกต้องแบบไม่มีการซีล ไม่มีการ เก็บเอกสาร นะคะซึ่งทำให้กกตค่อนข้าง ยิ่งมันติดตรงนี้นะคะที่มีน้องๆจาก ก็ไม่สบายใจ เลยได้มีการ ไม่ให้รู้ออกมา ค่ะในส่วนนี้หนูได้ทำการชี้แจงในช่วงบ้าง แต่ว่าหนูจำได้ไหม ว่ามันไม่ได้จงใจประชาชนทุกคน หนูต้องการว่าอยากที่ท่านไม่มี อยากให้ ท่าน มีการ ดำเนินการเรื่องอย่างเร็วที่สุด หนูอยากให้มีการ ในเร็วนี้ ประชาชนทุกคนพอที่จะเห็นค่ะ
ช่วงหลังเนี่ย ล้างไปเอาดีกว่าเอง แล้ว เสื้อขาว เสื้อขาว
เรื่องนัก ไป ครับ
มีบ้างผม
ครับ ต้องแบบ กินข้าวท่านแบบ ไม่ต้องลงนะครับ เพียงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นงานเป็น ครับ การจะเป็น การได้ให้ที่ตรงเรา ไม่มีเอง ทีนี้เราแจ้งกับทาง ส่วนกลางว่า ที่ สินค้า
หายไปหายไป ช้าไปครับช้าไปช้าไป
เรา ในขณะนี้สิ่งที่เรา รวบรวมพยานหลักฐานไว้ไอ้ข้อสงสัยทั้งหลายแหล่ของผู้บังคับ เวลาขึ้นศาล มันก็ต้อง เรื่องนั้น ท่านรวบรวม พยานหลักฐาน ท่านมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะครับทำไว้ ท่านเอารวบรวม
ไม่ยอมครับตอนนี้
เมื่อวานเขต7ยังได้รับใหม่ ก็แบบนี้เหมือนกันบอกให้รอตรวจสอบ1 เดือน2 เดือน3 เดือนก็จะไม่ได้ตรวจสอบได้ที่ทำใหม่ เมื่อวานเขต
เมื่อวานยังได้นับใหม่เลยเมื่อวานมีการนับใหม่เลยที่ใครแข่งร่วมกันเอง
รวบรวมหลักฐานไว้ ส่วน
กลัวอะไรกลัวอะไร กลัวแล้วมันนับไม่เหมือนเดิมเหรอ
ที่
ถ้านับใหม่นับเหมือนเดิมก็ยอมรับ
คืออย่างนี้ท่านหมายความว่าท่านจะให้พี่น้องประชาชนรวบรวมหลักฐานแล้วไปสู้ในศาลแสดงว่ากกตมีธงไว้แล้วว่าจะไม่ให้ปล่อยอย่างนี้ถูกไหม ไอ้นี่หมายความว่าจะไม่ให้มีการนับใหม่ใช่ไหม นะครับท่านนายอำเภอด้วยความเคารพ
ยืนไหมยืนไหม
ให้ถือว่า
เขายืนกันหมดแล้ว
แต่เขา
ผู้หญิงยิ้มอย่างเดียวเลยค่ะ โอ้ต้องยิ้ม
ไปรอ
ชอบไป
มันต้องนับใหม่ตอนนี้ อย่ามาดึงเวลา
คือความผิดอยู่ตรงหน้าอยู่แล้วค่ะ
เลย เลย นับไป
ความผิดข้างหน้า มันอยู่ตรงหน้าแล้ว
นี้ไป 10 โมงนี้หลังจากนั้น
เดี๋ยวก็แอบขับรถไป
อะไรอ่ะ แล้ว 10 โมง ออกอยู่นี่ก็นับนี่ นี่ครับนี่ครับ เรียกคณะครูที่ลงช่วงตอนนี้เลยนะครับ รออะไรรออะไร ทุกคนเขารอหมดแล้ว กล่องอยู่เนี่ยก็นับเลยให้เห็นกันไปเลย
เนี่ยกองอยู่ข้างหน้าเนี่ย
รอใครอีกอะ รอเปลี่ยนของกันเปล่า
อะไร
พูดได้พูดไปสื่อมวลชนอยู่เยอะพูดเลย
กระแสเยอะ
กลัวอะไรกลัวอะไร ไหนจะกลัวอะไร
นับไปนับไปนับไป
เจตจำนงของประชาชนค่ะความผิดมันมีอยู่ทุกได้อยู่แล้วจริงๆแล้วท่านอ้างว่าปิดหีบแล้วชนะคะแนนทางการได้ทางการแล้วแต่ว่าหนูยังเห็นที่หีบอะค่ะยังไม่ได้ถูกเทเลยว่า
โอ้ย
เสร็จสิ้นแล้วก็ประชาชนทุกคนมาร้องเรียนก่อนเนี่ยค่ะก็สามารถแจ้งและเปิดหีบตอนนี้ได้เลยค่ะ
มันต้องตอนนี้เลย
เฮ้ยเปิดเลย
เออแจกเลย
ประชาชนเขายืนรออยู่ก็ตื่นเฉย เลย
ทำไมนับไปมึงกลัวตายเหรอ
วันนี้โสดก็นับใหม่เลยกลัวอะไร ประชาชนรออยู่เนี่ยเขายืนรออยู่เนี่ยเขาเดือดร้อนตอนนี้
มันต้องตอนนี้เลย
หายแหวงเลย ตี 2